มาแล้ว ไทยสะหวันนะเขตมาแล้ว ออกรถถอยก่อนแม่ ยับเข้ามา ยับมาทางพี้ นี่มันแดดฮ่ม อยู่สิได้เด็กน้อยคือมิดจ้อยม้อย บ่มีผู้มานำบ่ ไผไปพี้ละ แล้วอยู่ในนั้นแม่นไผ สิไปสิมาบ่มีสิบอกล่วงหน้า มาเซอร์ไพรส์อย่างเดียว โพดหยังวะ มื้อหน้าว่าสิมานะ โทรบอกล่วงหน้าป้าแหน่เด้อ โทรก่อนกลางคืนมื้อหนึ่ง ป้า มื้อนี้เฮาสิเข้าใบได๋ โอเคบ่ บอกพ่อเจ้าด้วย
บอกพ่อว่าถ้าโทรมาแล้วย่านเตรียมเครื่องไว้ให้
อ๋อ พ่อเว้าหั้น ย่านมีของเตรียมให้ โอ้ ไผสิมีหยังเตรียมให้สูกะด้อกะเดี้ย บ่มีหยัง นี่เด้ มื้อนี้ก็หาหน่อไม้นี่เด้ มาลัดอะเด้ พอดีได้หน่อไม้เมือแกงแหละ
บ่ บ่เอา มีกินอยู่
บ่เอาอีก มีมาแต่ไส
มีมาแต่บ้าน
ป้า บ้านเจ้าก็มีบ่
มีกินแต่บ้าน บ่ได้เอามา
เออ ก็เอาเมือกินนี่ ป้าเอามาให้ ไปฮับเอาหยังนำน้าไพได้ไหมลูก เร็ว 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 เบิ่งน้าไพเอาหยังมากับพุบกับภาพพุ้นนะ โอ้ย บักกี้น้อยเด้อซะ เออ ฮัลโหล สบายดี สบายดีปีใหม่ โอ้ย เออ ข้อยสิบอกเจ้าว่า บัดเจ้าสิมาแล้วบอกพ่อเจ้าเด้อ แม่โทรบอกป้าแน่
แล้วว่าบ่บอกยันอุ้ยเตรียมเครื่องแล้ว
เตรียมแม่นหยังก็ได้ แม่อุ้ยเพิ่นสิ อ๋อ ได้หยังมาลูก โอ้ย หมากพร้าวแม่นหยังคือหน่วยปะเลาะไปแหละแบบนี้ เออ เอามาแต่บ้านพุ้นบ่ลูก คือเอามาหลายแท้
โยน 30 หน่วยฮะ
เออ สบายดีปีใหม่อุ้ยยังลูก มันหยังถืกปากหั้นนะ ฮ้อนในบ่
สบายดีปีใหม่เลย ไปหอมแก้ม
สบายดีปีใหม่ เออ บีบแข้งบีบขามาเมื่อยๆ ก็สิให้บีบ
ปีใหม่
หอมลูกหอม เออ บีบนม
สบายดีปีใหม่
โดย
คนนี้นะ เออ คน
แต่ละอย่าง
ลูกหลาน แข็งแฮง แข็งแฮง
ไม่อ่อนกับผมแล้วไปรอดนะคะ ทางตีนมันบ่มีซะ
ทางตีนมันมีแต่ใบอ่อน ข้อยเลือกเอาใบแก่แน่เหรอวะนะ
ไปหาหน่อไม้ก็บอกแล้วว่า
เฮ้ย หลานกำนมเด้อ
ไปหาแล้ว ได้หน่อไม้ส
เมือ
ว่านะฮะล่ะ ได้อันสดๆ เมือให้เขากิน
ให้เขาเมือปอกเองเลย ประมาณว่า
ตื่นเช้ามาก็
ไปบอกได้
ไปหา
ไปแล้วบอกได้ ในการไปนำได้
ตื่นเช้ามาก็ไปหา ตอนแลงมาแล้วเมือ
อย่างนั้น
มาแต่ถึงแล้ว
เงินเขาบ่ครบ
มาเลย
เอาออก เอาอันนั้นละ เออ อันนั้น
ไปห้วยน้ำอีก
ลูกมาไหมลูก
ป้าเนี่ย
นี่นะ ใส่นอกก็ได้
ไหนจะนี่ได้บ้าน
นั้นส่งป้าแล้วจัง
ตอนเป็นเขาเป็นหมดเลย พวกเขาน่ะบ่จักของไผ อุยุอะยะไปหมดเลย พวกแตกๆ อันนี้นะ
รถไฟฟ้าเสียไปครับ
รถจักร เขาจะเข้ากล้องนะข้างหลัง
เดียว หาเงินหาคำก็ได้ปี ได้เดือนละแสนละแสน
ไปแฮมอยู่พี้เด้อ
แสนปี
พี่
มานำเดียวเลย อยู่ที่ดาขาย มีเงินเตี้ยวเอ้ย
กรีดยางก็จะกระตามกระตี้หลาย ลื่น
เอ้ย
แบบแม่ตัวก็ได้นะ
ชุดนี้นะ
ปวด
มาเบิ่งไว้
ให้กว่านี้ ให้กว่านี้ ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า เริ่มมาทำงานหาเงินใหม่อีกแล้ว หาอย่างน้ำยางก็ไหลจอกจอกจอกออกหลายๆ บ่แม่นน้ำฝนได้ อยู่ดีมีแฮง
ฮักแพง มันมีแต่ฝนเนาะ ขนาดมาเปิดนี่ก็ยังเต็มโป๊ะบ่ละ ปลุกปะลอบ่ละ มาแล้วมันมาน้ำนะ น้ำฝน
ยางออก
อยู่ดีมีแฮง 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 กว่านี้ให้กว่านี้ ให้กว่านี้ ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า
นางมาเลยนะ
เด้อ บักหล่าเด้อ
แฮง ให้โชคให้หมานเงินคำปีใหม่แล้วก็ดีนี่ เก็บใน
อย่าติงได้ละเอ้ย
เก่าเด้อ มีแต่ความดีความโชคหมานร่ำรวยเงินทองความจิตใจสบายใจบัดนี้
ได้เต็มโป๊ะเต็มโป๊ะป้าก็ได้
ให้โชคให้หมานร่ำรวยสบายใจให้ละ
เออ ตัวก็ได้เลย น้อยก็ได้
สุขภาพร่างกายแข็งแรง หาเงิน
เฮ็ดหยังก็ให้มันโชคมันหมาน มันร่ำมันรวย บ่มีเจ็บมีไข้ละบัดนี้หันไปละปีเก่าละ ปีใหม่มามีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวย
อยากไกวไหมล่ะ
ออกมาหลายๆ ให้ได้หลาย
ร่างกายแข็งแรง
เปิดโชคเปิดลาภเปิดห้างเปิดมีปีใหม่มาแล้ว
กินใบหนึ่ง
ตีเดียวอยู่พี่นะ มาเลย
ป้านาใบหนึ่ง ป้าคูณใบหนึ่ง อันนี้ คนละใบ
หาเงินได้
อันนี้แม่อุ้ยใบหนึ่ง อันนี้นะ
น้ำปลาแล้วต้มเอาไว้เมือแกงเลยเด้อ
ลูกให้หมานเดียวเมียเดียวให้ฮั่งให้มีเป็นหนี้ต่อไปเมื่อหน้า
แกงปันบักจวดเขาอัน
เออ
สาวฟองกินเด้อ
เขากินอยู่ดอกมันใกล้จวด
แต่ลาภแต่ฮั่งแต่มี
เดี๋ยวมันจะเข้านะซาเปิดแล้วนะซาอยู่เปิดซอยอยู่บอกจวด
น้องมาขอสมบัติมานี่แหละ แขน
เอ๊ะ
บอกกันว่านอนอยู่ไสก็มาหาเนื้อหากินนะพ่อ ละปีใหม่มาแล้วมีแต่ความสุขกายสบายใจ ร่ำรวยเงินทองไหลเข้าคู่มื้อคู่วัน สาธุ เข้มแข็งแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรแก่ลูกแก่หลาน
อีน้อยผูกประเพมา ปีเก่า
ให้ดีให้เซา
เล่นหัน
ความสุขกายสบายใจ อยู่ดีมีแฮงบัดนี้หัน เป็นนิดโพฮ่มไทรแก่ลูกแก่หลาน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง บ่เจ็บไม่ไข้
มีแฮงแก่ลูกแก่เต้าเด้อ ผัวเดียวเมียเดียว ทำมา
ลดละบาปกรรมให้ลูกให้หลาน
หาเงินหาคำก็มันสะดวกสำบาย ลูกก็ได้หลานก็ได้เด้อ อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อ บุญมั่นขวัญยืนเด้อ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเด้อแม่เด้อ
สาธุ
ไปหดบัด
มันเมื่อยแต่ว่านี่ก็ว่าบ่หมุนใจ
มาขอหดก็ส่ง
มาเป็น อู้ หน่อไม้แล้วก็
ให้พ่อหด
ปอกหน่อไม้บ่เอาเป็น
มือมา มือมาก่อน
โอ้ย เสียตีน
เออ มาก่อน มาสั่งเอาตีน อ่ะ ลูกหลานมาก่อน